สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Jack Channel ครับผม สำหรับ อี พี นี้ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะ ก็คือรถผมนะครับดับกลางอากาศนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็จะมาบอกเล่าก่อนเลยนะว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับผมได้ไปอัปเกรดนะเป็น ชุดล่างแล้วก็ชุดกลางของเครื่องนะครับ ชุดล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกลูกปืนรอบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นพวกก้านสูบ เสื้อสูบกับลูกสูบเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นชุดกลางนะครับเหลือแต่ชุดบนนะครับที่ยังไม่ได้อัปเกรดหรือว่าปรับเปลี่ยนนะก็จะเป็นพวก วาล์ว พวก กระเดื่องกดวาล์วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับประมาณครึ่งเดือนนะรถผมมีอาการเหมือนแบบเสียงดังนะครับ ลองฟังจากช่วงต้นคลิปได้เลยครับจะเป็นเสียงแปลกๆนะครับเสียงมันผิดเพี้ยนไปจากเครื่องยนต์ standard ที่เราเคยขับมานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นวาล์ว วาล์วชิดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือเครื่อง มีอาการเสียงดังนะ ก็ไปตั้งวาล์วก็หายนะครับก็คือวันที่รถพังเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะ วันจันทร์เนี่ยผมนัดช่างเอาไว้นะครับที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับเพื่อที่จะมาเช็ค ตัววาล์วนะครับ แต่ว่าก็ดันมาเสียซะก่อนนะ อาการคล้ายๆกับน้ำมันหมดอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเครื่องกำลังตกลงไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์เลยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอ้ย ไอ้หนู เป็นไรวะเนี่ย
พยายามลองสตาร์ทมาสักพักก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็ ลองทักช่างไปนะครับ เขาบอกว่าพยายามลองเช็คดูกำลังอัดนะครับ ว่ากำลังอัดเนี่ยมีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามีกำลังอัดเนี่ยก็ช่างคิดว่าลูกน่าจะไม่ติดนะครับ ผมก็เอะใจนะ ลองมาเปิดถังน้ำมันก็น้ำมันก็มีครึ่งถังนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกก็คิดว่าน้ำมันหมดเหมือนกันนะ อาการแปลกๆ สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องยกไปที่ร้านที่เคยทำนะครับ ก็เป็นร้านที่เอ่อ modify รถให้เรานั่นแหละครับเพื่อนๆ ช่างแจ้งมาว่านะครับ วาล์วชนลูกครับผม ท้ายวาล์ว ไอ ดี บานนะครับทำให้วาล์วดัง ช่างแจ้งมาว่าบานไปจนถึงร่องเล็บวาล์วนะครับ ทำให้วาล์วเนี่ยหลุดไปชนลูกครับผม ลูกมีอาการก็คือ มีรอยนิดหน่อยนะครับไอ้นี่ยังใช้งานได้อยู่นะ ลูกปืนกระเดื่องวาล์วแตกนะครับ เลยทำให้วาล์วเนี่ยหลุดลงไปชนลูกสูบนะครับ ส่วนกระเดื่องไอเสียเนี่ยก็เริ่มโยกแล้วนะครับ ผมก็เลยสั่งเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยนะ แคมชาร์ปเนี่ยมีอาการสึกแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับผม ส่วนอาการต่อมานะครับที่เปลี่ยนก็คือ ตัวกดโซ่ราวลิ้นเสียครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นของแต่งครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ที่ผมรออะไหล่นานเลยนะ ก็คือ ปั๊มน้ำมันเครื่องครับผม ปั๊มน้ำมันเครื่องตัวเดิมเนี่ย ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ทำให้ มีแต่ลมออกมานะครับ น้ำมันออกมาน้อยมากนะครับเพื่อนๆ ไอตัวปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยผมสั่ง มาจากมาเลเซียนะครับ ระยะเวลาในการซ่อมรอบนี้นะครับ ก็รอของด้วยอะไรด้วยก็ประมาณสามสัปดาห์ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ ระหว่างก่อนที่จะไปทำเครื่องแล้วก็หลังทำเนี่ย เสียงจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ สุดท้ายนะครับ เสียตังค์แล้ว เครื่องเงียบ เรื่องก็เงียบด้วยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมาบอกเล่าประสบการณ์นะสำหรับ การซ่อมรถในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ รถเราเก่าแล้วก็พยายามหมั่นดูแลรักษาเขานะครับ ตัวผมเองนะครับก็ยังไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนรถใหม่นะ ก็ดูแลคันเก่าไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ